ท่านผู้ชมครับมีคำถามนะฮะว่า
ครับ
โอ้โฮ
เรื่องใกล้ตัวท่านผู้ชมเลยนะฮะ
เออ
ก็คือ
จะไปอาบน้ำที่ไหนเนี่ย
ผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนูนี่นะฮะวันนี้ท่านผู้ชมซักหรือยังครับซักผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวหรือยังหรือผ้าขาวม้าก็ได้เพราะมันเป็นข่าวฮือฮาไปทั่วโลกเลยว่ามีงานวิจัยจากนักวิจัยญี่ปุ่นและสหรัฐถ้าคุณใช้ผ้าเช็ดตัวไม่ซักสามวันเท่ากับว่าคุณกำลังเช็ดตัวกับชักโครกท่านผู้ชมนี่เรื่องจริงนะฮะเ
อืม
ค่ะ
ป็นงานวิจัยที่ฮือฮาใช่ฮะตัวอย่างผ้าเช็ดตัวที่ท่านผู้ชมใช้ครับคือมีแบคทีเรียอยู่ตั้งแต่ซักใหม่ๆเลยนะมีแบคทีเรียอยู่ประมาณแสนตัวนะฮะแสนตัวนะยังมีเกาะอยู่นะ
สามวันเองเหรอ? อืม ครับ
นะฮะแต่พอใช้ไปเพียงแค่หนึ่งวันข้ามคืนไปจากแสนมันจะพุ่งเป็นสิบเจ็ดล้านตัวและถ้าไม่ซักสามวันแบคทีเรียมันจะพุ่งขึ้นจากสิบเจ็ดล้านตัวเป็นแปดสิบเจ็ดล้านตัว
ครับ
เท่ากับว่าคุณเช็ดตัวกับชักโครกฮะ
อืม
อืม โอ้โฮเปรียบ
นี่ฮะ
แล้ว
เทียบเห็นภาพเลย
แล้วเราเพิ่งอาบน้ำมา
นั่นสิฮะ
แล้วก็เหมือนมาเช็ดตัวกับชักโครกเนี่ยนะ
นั่นสิฮะ และถ้าคุณไม่ซักผ้าเช็ดตัวหนึ่งอาทิตย์แบคทีเรียจะพุ่งขึ้นสูงเป็นเก้าสิบสี่ล้านตัวเท่ากับคุณเช็ดตัวในท่อระบายน้ำ
โอ้ อื้อฮือ
โอ้ หนักกว่า
<laughs> นี่ฮะถามท่านผู้ชมไงว่าคุณซักผ้าแล้วหรือยังฮะคุณซักผ้าเช็ดตัวแล้วหรือยัง
ครับ
ค่ะ
ซักล่าสุดเมื่อไหร่ฮะพี่โจ๊กน้องกวาง
เอ่อ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
เออ พยายามคิดใช่ไหมฮะ
เออพยายามนึกอยู่ว่าสอง
<laughs>
อาทิตย์ที่แล้วมั้ง
<laughs> นั่นสิฮะ
เออ
เออเพราะฉะนั้นนะนักวิจัยจากสถาบันสุขอนามัยของกรุงโตเกียวญี่ปุ่นคนโนริโทชิรีและคุณเอมิลี่มาตินจากมหาวิทยาลัยสาธารณสุขแห่งมิชิแกนแนะนำครับว่าคุณควรจะซักผ้าขนหนูอย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้ง
ครับ
และซักด้วยความร้อนถ้าเป็นไปได้นะฮะหกสิบถึงแปดสิบองศาครับ
อืม ค่ะ อ๋อ
อืม
นี่ฮะอย่าลืมนะฮะเรื่องใกล้ตัวมากเลยนะฮะ
ค่ะ
โอ้
ผ้าเช็ดตัว
อันนี้
ไม่ซักสามวัน
ผืนนี้พี่เปลี่ยนเลยก็ได้พี่
เออ
อันอันนี้
เปลี่ยนเลยก็ได้
ทิ้ง ทิ้งเลยไหมสีมันดูมอม
อันนี้มันดูเก่าอันนี้มันดูเก่านะฮะแต่ว่าอ่ามันเพิ่งซักนะ
ๆ นะ แต่เพิ่งซัก อ
ค่ะ
ฮะแต่แต่ว่าเพิ่งซักเนี่ยมีแบคทีเรียแล้วเป็นแสนตัวท่านผู้ชมถ้าไม่
๋อ
ค่ะ
ซักสามวันเน้นย้ำนะฮะเหมือนคุณเช็ดตัวกับชักโครก
ตายแล้วซักเมื่อวัน
ไม่ซัก
วันเสาร์เอง
นั่นสิฮะ
เออ เลยสามวันแล้ว
ชักโครกเรียบร้อยฮะ
เออ
นี่ ใช่ไหม?
ถ้าคุณไม่เช็ดตัวถ้าคุณไม่ซักผ้าเช็ดตัวหนึ่งอาทิตย์เหมือนคุณเช็ดตัวกับท่อระบายน้ำ
ครับ ท่อระบายน้ำ อืม
เตือนใจครับ
ค่ะ
เออ
เรื่องใกล้ตัวครับ